ตอนนี้นะคะเราจะพาไปที่โมริ เนเชอรัลฟาร์มสเตย์นะคะ ข้างบนจะเป็น คาเฟ่นะคะ เราไม่ได้มาพักแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทานขนมนมเนยที่นี่กันนะคะ โอ้ยแอบเหนื่อยนิดนึง ขึ้นมาตรงนี้มันเย็นมากเลยอะตะกี้อยู่ข้างล่างยังร้อนอยู่เลยนะ อันนี้เรามาเส้นแม่ริมนะคะ เราจะมาในส่วนของโมริคาเฟ่จ๋า
ท่านผู้ชมคะ ชายาเหนื่อยมากเลยค่ะ คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วค่ะ
<laughs> ไปจ้ะนำ
คุณได้แค่ทางเดียวเองค่ะ
ขึ้นทางนี้แหละจ้ะโอ้โห ทีมงานไหวไหมเนี่ยทีมงานอาวุโสอยู่ตรงนู้นจ้ะ <laughs> โอ้ยสงสารทีมงาน
ท่านผู้ชมคะ
จุงย่าดีๆนะ
ท่านผู้ชมคะ
ไหนอะไม่เห็นได้ยินเลย
เมื่อกี้นี้เจอแมว
เจอแมวเหรอ
ไม่ใช่เจอแมว
อาชญานำชยานำ
ได้ยินเสียงหมานะคะ
ยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
แต่ว่า คนนั้นเนี่ยได้ยิน อยากจะรู้ว่าหน้าตาหมาเป็นยังไง
โอ้คนเยอะเหมือนกันเนาะวันนี้วันพฤหัสนะคะเนี่ย เดือนพฤศจิกายน
ขอดู
คนเต็มร้านเลยอ่ะ วิวดีมากเลยจิบกาแฟกินเค้กนะคะท่ามกลางวิวธรรมชาติจ้า อ๋อที่นี่จะต้องถอดรองเท้าด้วยนะ เหมือนเราเข้าบ้านเราเนาะบรรยากาศเนาะ นี่เป็นส่วนที่เราจะสั่งออเดอร์ เครื่องดื่มชากาแฟนะคะตรงนี้เนาะ นี่ไงน้องหมา แต่น่าจะเป็นหมาที่เขาเอามาเปล่า น่าจะเป็นหมาของลูกค้าป่ะ
หมานี่
จะดูโต๊ะว่างมีไหม เดินหาโต๊ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ชายาอยู่ที่โมลีคาเฟ่ค่ะเราอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะตอนไอโมลีคาเฟ่มันรับเชิญหมาไก่แมวนั่นค่ะหมา
ไหน
โชว์ตูดค่ะ
<laughs> ไหนเอ่ยน้องหมาอยู่ไหน
โชว์ตูดให้เราดูค่ะ
อ๋ออยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านเดี๋ยวเขามาลูกเดี๋ยวเขามา
โชว์ตูดแค่
เดี๋ยวเรามาสั่งขนมกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะดูเมนูเมนูเดี๋ยวเราจะสั่งขนมนะ
นั่นไงกุ๊กไก่
อ่ะไปหากุ๊กไปหากุ๊ก เดินดีๆนะหน้าทิ่มกิ้งไปเลยนะ
เป็นลูกมัน
อุ้ยมันมีครอบครัวด้วยอ่ะนี่ไง ครอบครัวกุ๊กครอบครัวกุ๊ก อันนี้น่ารักดีเนาะ มาเป็น family เลยอ่ะ ไปรูปหัวไหม
ว่ามัน จบ
พี่กุ๊กพี่กุ๊ก อันนี้เขาปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะ ให้มันแบบว่าคุยเขี่ยคุยเขี่ยเอา นะเพราะไก่พวกนี้จะแข็งแรงมากเลย
ทำไมมันไม่ให้หนูจับเลย
โอ้ไก่เขาก็ไม่อยู่นิ่งหรอกลูกอ๋อเขาไม่อยู่ให้น้องจับหรอก นี่มีแปลงดอกไม้ข้างบนด้วยอ่ะ น่ารักดีไปดูกัน เป็นแปลงดอกไม้อะไรอยากไปดูอ่ะ นู่นนู่นนู่นทางขึ้นอยู่นู่น ไป
ที่นี่เหรอ
ใช่ ขึ้นไป
เที่ยวธรรมชาติแบบนี้ดีค่ะ
เนี่ยเราไปทำที่บ้านเราบ้างได้ไหม
ฮะ หนูอยากเลี้ยงกุ๊กไก่กับ
อยากกินกุ๊กไก่
หมา
เลี้ยงหมาด้วย
นู้น นี่ ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ชายาอยู่ที่ นี่นะคะ
ใส่เกี๊ยะไหมชายาใส่เกี๊ยะไหม
ไม่
เนี่ยเกี๊ยะญี่ปุ่น จะได้บรรยากาศเป็นญี่ปุ่นนะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อบ้านเหรอบ้านหลังเล็ก ใส่ไหมลองไหม เกี๊ยะญี่ปุ่น พี่เขาให้ใส่
ใหญ่ค่ะ
<laughs> รองเท้าผู้ใหญ่ อ่ะไปหาพี่แม็กไปหาพี่แม็ก พี่แม็กอยู่ไหน นี่ไง ถ่ายรูปคู่พี่แม็กเนี่ยนั่งข้างๆกันได้นะ พี่แม็กใจดี แป๊บนึงนะ พี่แม็กสนใจตุ๊กตา พี่แม็กบอกขอเล่นหน่อย จุ๊บจุ๊บขอจุ๊บทีนึงขอจุ๊บทีนึงพี่แม็กจุ๊บทีนึง จุ๊บจุ๊บ <laughs> แต่พี่แม็กรักตุ๊กตาแน่เลยชายา เครื่องดื่มเรามาแล้ว อันนี้ที่เราสั่ง
อะไรของหนู
ของหนู มีอันเนี้ยเป็น เป็นชา ชา ชา ชาอูหลงอะเนาะ ประเภทมาชิชะเนาะ
ทำไมถึงมันไม่มีน้ำเปล่า
แล้วก็อันนี้จะเป็นชานม อันนี้จะเป็นชาพีช แล้วก็อันนี้จะเป็นชาเขียว
หนูกินอะไรได้บ้าง
ชาเขียวเย็น หนูกินอะไรได้บ้างอันนี้จะเป็น
หนูกินน้ำเปล่าได้อย่างเดียว
อันนี้เป็น เป็นนมชานม อันนี้เป็นชาพีชไง
หนูกินน้ำเปล่าได้อย่างเดียวกับโกโก้
โกโก้ใช่ไหม เดี๋ยวสั่งให้เพิ่มลูก
ท่านผู้ชมคะอันนี้คืออันแรกก็คือเค้กแครอทอ่อนๆอันที่สองก็คือเค้ก หิมะ
เค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าว อันนี้ก็คือเค้กอบชีส
ชีสเค้กไหม
ชีสเค้กไหมอันนี้ก็คือเค้กชาเขียว ได้กลิ่นหอม
งั้นเราลุยกันไหมล่ะ
อยากกินอันนี้ก่อนเลยค่ะ ลองชิมค่ะ
อ่ะน้องกินน้องกิน
ลองชิมนะคะ แต่ถ้าไม่อร่อยก็ ชิมช้อน
กินด้วยได้ไหมอ่ะ
คุณกินตรงนั้นค่ะ คุณถ่ายกล้อง คุณคุณตากล้องค่ะ
ตากล้องอยากกินด้วย
ท่านผู้ชมคะ
แหลก
อันนี้ก็คือเค้กหิมะ
เค้กมะพร้าวอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเค้กหิมะเพราะว่ามันเหมือนหิมะตกไง
ใช่ใช่ได้อารมณ์หิมะเลยเนาะนี่ไงปิ้งปิ้ง อ่ะกินอันนี้นะน้องจะน่าจะกินได้แหละเด็ก
เดี๋ยวชายาจะเอา
อ่ะแล้วย่าเขาอยากกินแล้วอันไหนให้ย่า
อันนี้มาตกแต่งนะคะ
ๆนี่ไง อ่ะชิมก่อนลูก
เป็นต้นไม้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวย่าจะกินแล้วลูก
ต้นต้นไม้อันหนึ่งล้มต้นไม้อันหนึ่งปกคลุมไปด้วยหีหิมะกับ
อืมอันนี้อร่อย
ที่มันยังไม่มี
อันนี้อร่อย เด็กกินได้ชาเขียวเด็กไม่กินหรอก อันนี้ ชิมเองแล้วกันนะ นี่เป็นชีสเค้กไหม ของโปรดอันเนี้ย อืมอร่อยอ่ะ หอมชีสแล้วก็
ท่านผู้ชมคะเรื่องนี้ต่อไปก็กินอันนี้กันค่ะ
ลุย ชีสเค้กอร่อยนะชีสเค้กไหม
ชีสเค้กอ้าวคุณกินไปแล้วเหรอคะ
กินแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้แต่เด็กก็ทำไปใกล้ๆหน่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ชายาก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ข้างล่างใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องชายาจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย ท่านผู้ชมคะบ้านชายาสวยไหมคะดูสิคะ สวยไหมคะลองลองตอบคำถาม คำถามมาสิคะ <laughs> ลองตาลองลองตอบคำถามมาสิคะ